กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับผมครับ คลิปนี้สรุปเด่นบนนะครับผมครับ สูตรนี้ คำนวณได้ 0 3 7 นะครับ สูตรนี้เดินมา 10 งวดรวดนะครับ เดิมทีเขาเป็นสูตร 2 ตัวนะครับ 2 ตัวมาตัวนะครับ แต่ก็ปรับสูตรให้เป็นเลข 3 ตัวนะครับ เข้ามา 10 งวดรวดนะครับ งวดนี้คำนวณได้ 037 นะครับ ที่จริงสูตรมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ยังไม่ได้นำเสนอนะครับ เอาสูตรที่มีก่อนนะครับ สูตรที่คิดไว้มี 2-3 สูตรนะฮะตัวเลขมันก็ได้ ไล่ๆกันใกล้เคียงกันนะฮะ ผมก็เลยเลือกนำเสนอ สูตรที่ ยังมีอยู่แล้วก็เดินต่อนะครับ สูตรนี้คำนวณได้ 037 นะครับ ท้ายคลิปผมจะสรุปเด่นบน 2 ตัวมาตัวให้พี่น้องได้รับชมนะครับ สูตรนี้ เด่น 10 หน่วยบนนะครับ 10 หน่วยบน เข้ามาแล้ว 12 งวดรวดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 นะฮะ ก็เอาใจ ตอบแทนน้ำใจพี่น้องหลายๆท่านนะครับที่ ทักมาคอมเมนต์มานะครับบอกว่าพี่ ติดตามอยู่นะ ขอให้เลขเดินต่อทำบางคนก็บอก ไม่เจอนานทำคลิปลงให้ดูหน่อยอย่างเงี้ยครับ สูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมา ชุดคู่โต๊ดเขาหลุดนะฮะ แต่ผมก็ปรับให้เป็น เลข3ตัวนะฮะ ปรับให้เขาเดินนะครับ สูตรนี้นะครับ2สูตรนี้คำนวณได้6 7 9นะฮะ6 7 9เหมือนกันนะครับ ถ้า นะครับ ถ้า เอาสูตรเดิมนี่ก็คือ6กับ7มา1ตัวนะฮะ นี่นะฮะ ถ้าเอาสูตรเดิม ก็คือ6กับ7มา1ตัว เหมือนงวดนี้นะฮะได้7กับ8นี่ก็ได้7กับ8ก็มาที่เลข8นะครับ นี่นะฮะ ถ้าเรายึดสูตรเดิมเนี่ย ก็คือ6กับ7มาตัวนะครับ นี่ก็ได้6กับ7มาตัวนะครับแต่ผมปรับเป็นเลข3ตัวก็คือ6 7 9นะครับ6กับ7กับ9นะครับ สูตรนี้ ทั้ง2สูตร แล้วสูตรนี้คำนวณได้4 7 8นะสูตรนี้ลงไปเมื่อวานนะครับ ผมก็นำเสนอ สูตรที่มีอยู่ก่อนนะครับ นี่นะครับ เด่นตัวเดียวได้เลข8เด่น10หน่วยบนได้3 4 5แล้วก็ เทียบชน2สูตรคู่โต๊ดได้6กับ7นะครับอันนี้6 7 9 6 7 9 4 7 8 0 3 7 1 2 3 6กับ7มาหนึ่งตัว เลขกำลังวันวันพุธที่16มีนาคมนะครับ พุธ ที่16มีนา เลขกำลังวันวันพุธก็คือ2 4 8นะครับ4มายาก 0 2 3 4 5 6 7 8 9ไปนู่น ถ้าสูตรนี้นะครับถ้าสูตรนี้ไม่หลุดนะครับ อันนี้เลขส่วนตัวนะครับเลขส่วนตัว ผมจะวงชุดนี้ไว้ก่อนนะครับ บนผมค่อนข้างที่จะชอบมากนะครับงวดนี้ ถ้าชอบส่วนตัวก็6 3 1 6 4 1 6 5 1 6 8 1ชอบส่วนตัวนะครับชอบส่วนตัว เหมือนกับว่า6กับ1เขาจะมานะครับ <laughs> เหมือนกับว่า6กับ1เขาจะมา อันนี้คือชอบส่วนตัวนะครับผม อันนี้คือตัวรอง6กับ1เอาเด่นบน6กับ1ครับผม เด่นบน6กับ1ครับผม สูตรนี้นะครับ ได้6 7 9นะครับ แต่ถ้ายึดสูตรเดิมนี่ก็คือ 6 7นะฮะ6 7มาตัวนะครับ สูตรนี้นี่6กับ7มา1ตัว6กับ7มาตัวนะครับ1มาจากไหน ผมชอบ เพราะว่าสูตรอื่นๆค่ายอื่นๆ ตัวเด่นเพื่อนฟัน1นะครับ แต่ผมไม่ฟัน แต่เลขผมนี่ ผมว่าเด่น6อย่างที่ผมเคยบอกว่าสูตรผมมีเยอะกว่านี้นะครับสูตรผมมีเยอะกว่านี้ แต่ผมนำเสนอสูตรที่มีอยู่ก่อนนะครับ ผมสรุปเลยครับนี่บนนี่ ฟันไปเลย6 1มาตัว นะครับ พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมครับ <coughs> นี่ก็อีกสูตรหนึ่งนะครับ พี่น้องในกลุ่มร่วมสร้างโบสถ์จะทราบนะครับสูตรนี้ที่ผมใช้มานานหลายปีนะครับ สูตรแรกก็คือหลักหน่วยบน บวก10ล่างได้5 5บวก0ได้5บวกเพิ่มเป็น1คือ6สูตรที่2หลักร้อยบนลดลงมา2แต้มก็คือ8กับ7นี่นะครับ8กับ7สูตรที่3หลักร้อยบน10ล่างหน่วยล่าง9บวก0ได้9 9บวก7ได้16ได้6แล้วเพิ่มเป็น1เป็น6กับ7นะครับ แล้วสูตรนี้สายรูด2 3มาตัว บนเม็ดเดียว ผมชอบชุดนี้นะครับ ผมชอบชุดนี้ โดยส่วนตัวนะครับ พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับ อันนี้ชอบส่วนตัวนะครับผม เนี่ย ถ้าจับตัวเลขมารวมกัน2 3 5 6 7 8 เลข6ตัวเนี่ย วินได้15ชุด หาซื้อลอตเตอรี่ครับผมก็ซื้อ มาเป็นบางตัวนะครับ อย่างสูตรนี้เนี่ย เด่น6กับ7นะฮะ6กับ7อันนี้สายลูด ถ้าเด่นๆจะเล่นวัดใจกันนะฮะซื้อลอตเตอรี่เนี่ย อันนี้ว่าไปตามสูตรนะครับ6 2 6 3 7 2 7 3 สูตรนี้ก็ เข้าบ้างหลุดบ้างแต่ผมก็ทำไว้เทียบนะครับ สรุปก็คือเทียบ เด่นสูตรนี้เด่น6กับ7นะครับ ก็มาชนตัวนี้นะครับนี่คือที่มานะครับ อันนี้แค่บางส่วนแค่บางสูตรเรามาเทียบนะครับ สูตรนี้เนี่ย3สูตรเนี่ยเด่น6กับ7นะครับ แต่บนเนี่ย6 1มา1ตัว กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ติดตามนะครับกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็เอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะขอฝากช่องสัญญานักแสวงโชคนะครับเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับเอาไว้ นำไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะฝากกดติดตาม นะฮะติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้มีการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ <coughs> และที่สำคัญก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่ติดตามกันนะครับอย่างเหนียวแน่นนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม กราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับก็คือ ต้องขอกราบขอบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับเนาะ ที่ยังหักแพ่งกัน กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ